ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ที่โครงการชวนชื่นอุดมสุขค่ะ มาดูทาวน์โฮมสามชั้นที่แบบหลังใหญ่ใหญ่ ที่ดินก็ใหญ่ด้วย เนี่ยคุณคิดดูทาวน์โฮมที่อื่นๆนะเท่าไหร่ สิบแปด ยี่สิบ ตารางวาว่าไปแต่ที่เนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบสาม ตารางวาค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆ แล้วนอกจากนี้มีโปรโมชั่นด้วยแหละ เออ ช่วย save ค่าใช้จ่ายของคนซื้อเป็นแสนเลยนะคะ กับทาวน์โฮม สาม ชั้นคุณดูใหญ่มากอ่ะ เพราะว่าที่ดินนะคะ เนี่ย ห้าหก หลังโซนใหม่ของเขาเนี่ย เล็กสุดคือ สี่สิบสามจุดสาม ตารางวาค่ะ แต่ว่าหลังนี้ที่พามาดูเนี่ยเป็นห้องริมเห็นไหมมีที่ด้านข้างเพิ่มเติมมาก็เป็น ห้าสิบสาม ตารางวา แล้วคุณดูดิ นี่โรงรถค่ะ ลึกมากๆ เนี่ยจอดรถ สี่ คันนะ เป็นอย่างน้อยคุณดูหน้าบ้านของตัวอาคารนะคะ หก เมตรค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าที่เนี่ยทาวน์โฮมเขา flexible คือจะอยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวทำงานส่วนตัวที่บ้านก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยทำเลดีมาก อยู่โซนด้านหน้าโครงการ โอ้โห ลูกค้ามานะ ติดต่อธุรกิจสะดวกสบายจริงๆ มาเข้ามาดูกัน เนี่ยเตรียมไว้ให้เห็นไหมคะ สังเกตได้เลยนะ ด้านหน้าเนี่ย ประตูบานเลื่อนใหญ่มาก อย่างนี้ เปิดได้สองด้าน อึ๊บ เนี่ย แล้วก็ด้านบนก็ให้เป็นกระจกบานฟิกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำโชว์รูม หรือว่าจะทำร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ย สบายๆ โอ้โห เข้ามาข้างในก็ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่ค่ะ เพราะว่าหน้ากว้างอาคาร หก เมตรไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดนะ ภายในอาคาร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอนกับ สาม ห้องน้ำ แล้วคุณดู layout พื้นที่ชั้นล่างที่เขาเตรียมไว้ให้ จะเห็นว่ามัน flexible มากๆ มันกว้าง มันเป็น open plan เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะจัดเพื่อการอยู่อาศัยเนี่ย ตรงนี้เป็น living area เป็น living room ที่กว้างใหญ่จริงๆ ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน อ้าว วางโซฟาด้านนี้ ชั้นวางทีวีอยู่ด้านนี้ คุณดูระยะห่างสิ คุณจะเอาทีวีเป็นร้อยนิ้วก็ยังได้นะคะ ดูได้ไม่เวียนหัวอย่างแน่นอน แล้วส่วนด้านในก็สามารถจัดวางในส่วนของโต๊ะอาหารเป็น dining area ไง สบายๆอ่ะ ด้านหลังค่ะ อยากให้ดู เนี่ย โอ้โห หลังบ้าน ความลึก สาม เมตรนะคะ แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาเตรียมส่วนของซักล้างไว้ให้ มีเครื่องซักผ้ามาตั้งเข้าไปตุ้มปลั๊กไฟมีเสร็จเรียบร้อย หรือว่าทำเป็นห้องครัวนะ โอ้โห ได้ห้องครัวที่ใหญ่มากๆ หรือว่าจัดสวนสิ สวยๆ นั่งรับลมชมวิว เฮ้ย หลังบ้านอย่างนี้ลมดีด้วยอ่ะ ชั้นล่างเตรียมห้องน้ำไว้ให้หนึ่งห้องนะคะ เป็นลักษณะของ powder room แบบนี้ โอเคนะ ห้องกว้างพอสมควร แล้วก็สุขภัณฑ์ทุกชิ้น American Standard ของดีด้วย นี่คือบ้านจริง บ้านมาตรฐานได้แบบนี้เลย เจ๋งมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เป็นที่พักอาศัยละ เห็นไหม สะดวกแค่ไหนอะ นอนอยู่ข้างบน ลงมาทำงานข้างล่าง แค่นี้เอง สบายมาก โอ้ โครงสร้างบันไดก็แข็งแรงค่ะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็งานก่อสร้างของตัวอาคารนะคะ เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนที่เราคุ้นเคย คุณจะตอก คุณจะเจาะ มันทำได้ สบายๆอยู่แล้ว โอ้ สวยจัง มา อ่า นี่ค่ะ บนชั้นสอง เขาคิดเผื่อไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะ สมมติข้างล่างคุณทำธุรกิจใช่ไหม เนี่ยบนชั้นสอง ก็ยังมีโถงกลางค่ะ เป็น living area ส่วนตัวของคุณได้ เห็นไหม สบายๆเลย โซฟา สามที่นั่ง สี่ที่นั่งรูปตัว L โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี ทำเพิ่มเติมได้ทั้งหมด แล้วก็มีระเบียงด้านหลังด้วย แล้วส่วนด้านหน้าของชั้นสองนะคะ จัดไว้ให้เป็น Master Bedroom คุณมาดูดิ ห้องกว้างใหญ่มาก นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจัดพื้นที่ไว้ให้ ตรงนี้จะทำอะไร Walk in closet ไงคะ Built in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆนะ เอาไว้ตรงนี้ เป็นรูปตัว L หักมาด้านนี้ก็ได้ แล้วก็ฝั่งนี้คือห้องน้ำส่วนตัวใน Master Bedroom นี่ไง โอ้โห น่าใช้อ่ะ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นเป็น American Standard นะคะ นี่คือบ้านจริงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ได้กระจกบานใหญ่แบบนี้ ได้กระเบื้องตกแต่งแบบนี้ มีพื้นที่ shower ที่กั้นได้ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญ มีหน้าต่างระบายอากาศ ทุกห้องน้ำของทาวน์โฮมหลังนี้ มีหน้าต่างระบายอากาศ ได้แสงธรรมชาติ ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น อ่ะ ทีนี้มาดูโซนพักผ่อนบ้างค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคุณวางเตียง king size ได้นะ ชั้นวางทีวีอยู่ด้านนี้ ระบบปลั๊กสวิตช์ต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย โอ้โห เปิดได้กว้างมากเลยค่ะ แล้วระเบียงเขาก็กว้างนะ ราวกันตกเป็นกระจก temper นะคะ สวย modern ดูดี แล้วก็แพงด้วย อ้าว นี่ อันนี้มีห้องลับ เห็นไหม grille ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้ด้วย เป็นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ ช่างสามารถเข้ามาซ่อมบำรุงได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ด้านนอกมองเข้ามาจะไม่ค่อยเห็นนะ ได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามของบ้านเรา เออชั้นสามค่ะ ชอบนะ ตำแหน่งการวาง layout การจัดพื้นที่บันไดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นมาสองชั้นสองจะขึ้นไปสามเนี่ย โถงบันไดเขาจะมีช่องที่เปิดรับแสงแล้วก็สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้ มันได้ความโปร่ง มันได้ความปลอดภัยในการเดินขึ้นลง โอ้โห รวมถึงห้องน้ำด้วยค่ะ อย่างที่บอกห้องน้ำทุกห้องทุกชั้น จะเป็นห้องน้ำที่มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ รับแสงธรรมชาติได้ อย่างบนชั้นสามเนี่ย ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม แล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกัน อ่ะ มาดูห้องที่อยู่โซนด้านหน้าก่อนก็แล้วกันค่ะ โอ้โห โปร่ง เนี่ย ลักษณะประตูแล้วก็ระเบียงเนี่ย ก็คล้ายๆกับ Master Bedroom ค่ะห้องนี้อยู่ด้านหลังค่ะ โอ้ ไม่ธรรมดานะ คือทุกห้องนอนของทาวน์โฮมที่นี่ ห้องกว้างทั้งหมด วางเตียงใหญ่ได้ทุกห้อง จัดตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆได้ทั้งหมด วางเฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวได้ครบ แล้วก็รวมถึงด้านหลังก็มีระเบียงด้วยเหมือนกันโอ้โห เป็นไงคะ ชอบไหม นี่นอกจากทาวน์โฮมหลังใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะ ทำเลของชวนชื่นอุดมสุขบางนาเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นสุดยอดทำเลของกรุงเทพด้านตะวันออกด้วยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าของโครงการเนี่ยก็คือถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างถนนบางนาตราดแล้วก็ถนนอ่อนนุช เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าออกเนี่ยมันสะดวกมาก เลือกได้สองด้านเลยอ้อสามด้านสิเพราะด้านของอุดมสุขเฉลิมพระเกียรติรเก้าก็เข้ามาตรงนี้ได้ใช้ซอยเจ็ดสิบสองแป๊บเดียวเท่านั้นเอง และที่ว่าเป็นสุดยอดทำเลของกรุงเทพโซนตะวันออก เพราะว่าตรงนี้คือศูนย์กลางที่รวบรวมทุกอย่าง การเดินทางถัดจากอ่อนนุชไปก็คือมอเตอร์เวย์พระรามเก้า ถัดไปทางด้านโน้นก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ตรงแยกวงแหวนบางนา ก็คือที่ตั้งของเมกะบางนา โอ้โห คุณเอ๋ย ห้างสรรพสินค้าเนี่ยใหญ่มากๆ แล้วก็รวมถึงถ้าคุณออกไปทางเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะ ไปศรีนครินทร์ก็จะมีพาราไดซ์พาร์ค มีซีคอนสแควร์ เลือกได้เยอะแยะไปหมด โรงเรียน โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานอยู่ในรัศมีที่สามารถเดินทางเข้าถึงได้ไม่ยาก แล้วเป็นไง ทาวน์โฮมของที่นี่ ต้องบอกว่าใหญ่ต้องย้ำจริงๆค่ะว่าใหญ่ เพราะว่าที่ดินของโซนใหม่ที่เขาทำออกมาเนี่ยนะ ห้าหก แปลงเนี่ยที่ดินเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สี่สิบสาม ตารางวาขึ้นไปนะ ขึ้นไปจนถึงประมาณ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา คุณเอ๋ย นี่มันคือที่ดินแปลงใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวบางหลังซะอีก แล้วก็การออกแบบทาวน์โฮมของที่นี่ flexible มากๆค่ะ ทุกพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ รองรับทั้งการอยู่อาศัย แล้วก็รองรับทั้งการทำงานทำธุรกิจส่วนตัวของคุณได้ด้วย หลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เข้ามาดูแล้วคุณจะชอบอย่างแน่นอน ชวนชื่นอุดมสุข ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ